สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคนมากินข้าวน้ำยายแก้วเด้อกินข้าวกับแกงส้ม แกงส้มปลา ปลาอะไรนะปลาจีน แกงส้มปลาจีนเด้อพี่น้องจะถ่ายรูปกัน แกงส้มปลาจีน โอ้ยลิปสติกคอยไปได้เบิดเนาะพี่น้อง เติมลิปสติกกันเด้อพี่น้อง มันหายไปไหนหมดไม่รู้ ปากมันจืดมันจาง เขายังไม่ได้แต่งหน้าแล้วไม่ได้ทาลิปสติกมันก็เลยไปเป็นใหญ่เป็นโตเลย มาเด้อพี่น้อง หอมหัวบักย้ายหอม แกงหม้อ
พี่กายจะดู
ไม่โดนพัดลม
พี่กายจะดูการ์ตูน
วันหล่อให้น้องกินข้าวเตี๋ยวให้หมดหมดนะ
เลี้ยงไก่ตักกินเอง
เออ นะ โอ้ยมันจะเหี่ยเลย กินเอง กินคนเดียว กินคนเดียวไม่ต้องช้อนกลางหรอก ถ้ากินหลายคนช้อนกลางเด้อพี่น้อง อืม ทอด มะเขือเทศ อืม หิวข้าวน้ำสั่นเลยไหมอ่ะ น้ำภาษาจะไปดูด อดข้าวหลายวัน คอยคิดว่าคอยตายตั้งมือแรกเลยคอยอ่ะ สั่นไปหมดเลยเนี่ย ขอให้คุณพระคุณเจ้าเทวดาคุ้มครองดูแลเพิ่นเด้อ นะคอยบ่ได้กินข้าวเช้า กะว่าจึงเที่ยงค่อยกินสั่นเลย อืม น่ะน่ะ ไม่สั่นสั่นเด้อพี่น้อง อืม อืม ว้า อืม กะว่าจะกิน วันนึงจะกินแค่ ปกติกินแต่เช้าแล้วก็กินบ่าย วันกินข้าวสองเวลา วันนี้ไม่กินตรงเวลา เอานี่มันแขะขะเอาวางไว้ข้างล่างก่อน ปลาจีน แกงกวางตุ้ง ใส่ปลาจีนใส่ปลาทู ปลาทูเข่งนึง ปลาทูเราเอา เป็นน้ำโขก วันนี้ขออนุญาตใช้ตะเกียบ อืม อร่อย <coughs> อืม คันผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องปองไป ระมัดระวังอย่าดูในความประมาทของตนเอง เป็นดีที่สุดพี่น้อง บ๊ายบาย